เออไล่คู่คนไล่คู่คนเด้อ โดย
เอาได้ละไปลูก ไปลูกสองอันสองนี่
หัวเลยลูก
มาทางหน้าพี่เด้อมาทางหน้าพี่
เอาลูกเออ
น้องบ้านเฮาก็หลายเนาะพี่น้องเอ้ย มาทางหน้าพี่เด้อมาทางหน้า
เอาลูก เออเอา เอา เอาลูกเอา
รวยอย่าได้ช่วยจะเกลือเพลงเล็กก็ให้รวย
กราบทักทายสบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซี
แทงหวยก็ให้ได้เงินไทยอย่าสุจนเด้อ
ป้าลุงกันเบิดสุขุสุคน
ที่นี่ก็เรียบร้อยขวดน้อยๆได้ยังน้ำใสๆโป้มันจะเอามาอยู่มัน
พวกพ่อก็สแก้วมื้อนี้ก็อยู่ทางวัดบ้าน โคกป่าวายเนาะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็มาแจกโรงทานพี่น้องฮอดวัดแล้วผู้เนาะ
ว่าหยอกว่าหยอกเด้อ
อากะเกียมคอง อ่าพาพี่น้องแต่ โดย ผู้ ทางลูกทางหลาน อืมจักบ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาลงไปทางใดพี่น้องเอ้ยเนาะทางใดก็ไปเบิ่งไปซ่อมน้ำกันพี่น้องเอ้ยเนาะภาพบรรยากาศ ฮะรอเบิ่งบุญทางนี้ก่อนพี่น้องเอ้ย ป้าเต้าหมกหมูเนาะ ป้ามีหมกหมูหมกแตงขาย โอ้
ช่วยได้ไหม
หอมแท้หมกแตงสุก
เออแตงซุก
พี่น้องเอ้ยป้า
หวานหวาน
โดยเดี๋ยวออกมา อ่ะไปเบิ่งก่อน รถเด้อรถเด้อ รถไฟเด้บาทนี่เนาะ เอารถออกให้ดีกว่า
รถเด้อมุยไป
รถมุ้ยไป <laughs> ป้าโตจะมาจังได้สาวเผานี่ โดย มาเลาะเที่ยวงานบุญบ่ ป้าเสียงดวงได้อยู่บ่เสียงดวงนะ
ดวงปลายปะเนาะ
<laughs> ดวงบ่ได้ ป้าวิทย์บ่โอ้ยสิเป็นหยังเอ้ยสิ อ่ะจังได้กับพี่น้องเลยเนาะอ่าแขกคนที่ลงมาอ้าวพ่อเมียว่าเวียดโดยสบายด
สบายดี เอาลงีกันนะได้สำคัญเลย
ลงมาเพนบ่
แม่น
อืม คนหลายสมควรเนาะ
แม่
อ่าพี่น้องเอ้ย
โอ้ถ้า
ไปไป
ถ้าบ่มีเงินดีก็ให้สลายนี่นะว่าผมไป
แม่น คือว่ามื้อนี้มาเฮ็ดโรงทาน
เฮ็ดลงทานบ่
แม่น
ไปก็ค่อย
ไปนำกันเด้อ <laughs> โอ้ยไปซอยกันแจ้งหนนะไปซอยกัน โดย ผู้คนกันยังหลายพี่น้องเนาะ โดย <laughs> แม่นแม่น บอสเอาประมาณคนเพิ่นเพิ่นยาคูเพิ่นเลิกเข่าก่อนเลิกเพลนก่อนจังซี่นะ พอดีอ่าเพราะว่าบ้านนี่เพิ่นให้เพิ่นให้บวชบ่
จักนำเพิ่นเด้เพิ่นแห่แล้วบ่เฮ็ดเพิ่นแห่ต้นบ่
เฮต้นบ่
บ้านกุดแขเพิ่นมาถวายต้นเด้
โอ้
บ้านกุดแขเพิ่นมาถวายต้น
โลย ว้ากองบุญกะลายเนาะ กองบุญหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดกองพี่น้องเอ้ย
สองสี่
แปด
แปดเนาะเพิ่น
แปดกองเนาะ
เพิ่นมาเพิ่มตะกี้ตะกี้เพิ่นว่าเจ็ดกองเลย
อ่า โดยโดยโดยเอาสบายดีเด้อทางนี้เด้อ
สบายดี
โดย อ่ารอเพิ่นอันนี้แล้วก่อนเนาะ
เพิ่นอย่านั่นก่อนให้เพิ่นกินข้าวก่อน
โดย ตอนนี้ยาคูเพิ่นยังสานข้าวเพลอยู่พี่น้องเอ้ย อ่าเนาะ เออ บ่พาลูกบ่พาลงมาวัดให้แล้วก่อน อืม บ่บ่พามาวัดบ่พาวัดเอาไปก่อน
เอาเอายืนไม่ได้มาเพิ่นมาให้นะ
เออเอาไว้นี่ก่อน บ่พาจกเด้อ
เริ่มเลยป่ะ
ทางหน้าแล้วเนาะ
อยากได้ป่ะ
เรียนแถวเด้อเรียนแถวเด้อ จัดก่อนจัดก่อน เออก่อนเรียนแถวเรียนแถว ทางหน้าเด้อทางดังบ่ได้ บ่จัดก่อนจัดออกก่อนจัดเขานี่เป็นแถวก่อน พาเสียจังไดวะเข้าไปอยู่พี่เนาะ อันนั้นพ่อจะมาพี่ เออ โอเค ได้แล้วบ่ตั้งแล้วบ่ทางไหน ตั้งแล้วกล้องทางนั้นน่ะใช้ของเจ้าตั้งเลยฮะ บ่ได้เลย
ไหม เอาจับกล้องให้แม่แน่
อย่าพลาดทาง
ยื่นไปให้บักลายนะ เริ่มเลยระวัง
เจอกเจอกคุณละคุณละก้อนแต่ก้อนเด้อคนหนึ่งเด้อ
ว้าดีใจบ่มาเด้ เริ่มเลยป่ะ
เอาทางเจ้าตั้งเลยกล้องนะ โอเค เอาเด้อเป็นแถวเด้อเป็นแถวเด้อ
เอาเลยได้
เลยเอาเลยเอาเลย ไล่ออกไปเด้อ
ทางนี้นะ
เลยเลยเลย
ได้ละไปเด้อได้ละไปเด้อ
ไล่ออกเด้อเออ คุณละก้อนเด้อไล่ออกเด้อไล่ออกไปนั่นออกทางนั้นก็ได้ออกทางนั้นไล่ออกทางนั้นเด้อ ไล่ออกพุ่นลูกไล่ออกพุ่น
เอาลูกอ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว
กูจะมาเอ้ย
อ่า
ขอบใจ
เลย ออกพุ่นออกพุ่นเด้อออกพุ่นเด้อ อ่าไล่ออกไปลูกเออ
ไปไปไปได้ละไปเด้อ
ไล่เราออกพุ่นเด้อเด้อโอ้ย เอาลูก
มาทางหลังเนาะมาทางหลังบัดนี้ อ้าว เอาลูกอ่ะไปไปได้ละไปเด้อ
เอาลูกเออเอาออกไปลูกขอค้มหัวเลยลูก เออ เอาลูก
เอาคิว เอาลูกได้ละไป
มาข้างหน้าเด้อ
ใจเย็นๆได้อยู่
เออไล่คู่คนไล่คู่คนเด้อ โดย
เอาได้ละไปลูก ลูกสองอันสองนี่มาทางหน้ามาทางหน้า เอาไก่บ่ได้
ไปทางหน้าทางหน้าเด้อทางหน้าเด้อ เอาไหมลูก
จับละไปเด้อผู้อื่นเข้ามา ดิ่งให้ผู้อื่นเข้ามา
เอาลูกเออไปลูกไปไปไปเออออกไปลูกคนครอบหัวเลยลูก
มาทางหน้าพี่เด้อมาทางหน้าพี่
เอาลูกเออ
น้องบ้านเฮากะลายเนาะพี่น้อง
มาทางหน้าพี่เด้อมาทางหน้า
เอาลูก เออเอา เอา เอาลูกเอาเอาเออเออเออ คนละก้อนคนละก้อนเด้อ ได้แต่ทางหน้าเด้อทางดังบ่ได้เด้อ
นมเมอร์น่ะเป็นยัง อ่ะนมเมอร์น่ะ
โดยเดี๋ยวได้ลูกเด้อ
เอาได้ละไปเด้อได้ละไป
เอาเลยแท้นี่
ได้ดิสามคนเนาะสามคนเอาสาม
เอาเด็กน้อยก่อน เอาลูกเอาก้อนหนึ่งพอ ก้อนหนึ่งเอาก้อนเดียวลูก
แบ่งมือได้ลูก ได้ใช่เข้ามาเข้ามา
เออ
นี่ก้อนหนึ่งนี่ก้อน
คนละก้อนเด้อคนละก้อนเด้อ
นี่ก้อน
ใช่โอ้ลูกหลานเนาะ
ไปบอกมาเอาทีละคนทีละคนเด้อไปเอาให้กันแล้วเว้ย
เอาแค่คนหนึ่งเด้อคนหนึ่งก้อนหนึ่งลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ่าลูกอ่ะ
ได้เบิดแล้วบ่มามามาเข้ามา มาไวๆมาไวๆ
ลูก
มาซ่าบ่ทันเด้อมาซ่าบ่ทันเด้อ
มาไวๆเด้อ
มาหลังเบิดเด้อเนาะ
มามามาโอ้ขายดี
มาคนเดียวบ่ได้ก็ได้คนเดียว เอาลูก
ได้ทางนี้ลูกเอา
บ่ได้แต่คนเดียวมาคนเดียวเออมันจะบ่คู่กัน
เบิดแล้วบ่แก
บ่นั่นก็ได้ยังอยู่นั่น
ใจเย็นๆใจเย็นๆมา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  อ่า โอ้
อ่า
ลูกใช่เอามาแก๊สใหม่แก๊สใหม่มา
เดี๋ยวยังอยู่นี่นี่ทั้ง
เอาเอาเอาได้ละไป
ได้เลยนั่นเด้อ
เป็นได้ไหน
นี่พี่น้องมาทางใดแล้ว
เอาลูก
พี่น้องได้แล้วบ่ของกินน่ะ
เออ
ข้าวจี
โอ้ยมาบ่ได้ทางนั้น
แล้วโอเค
ขายดีขายดีเอาลูกเออ
คือบ่กินอะไรคือถือไว้หั่น
เอาลูก ได้แล้วบ่ ไป
ไม่ใหญ่ฮะกับ พี่น้องเลย
บ่ละบ่ทางนี้บ่
แม่ไม่ใหญ่มานะ
บ่ทางนี้ทางนี้
เอาเอาให้มันแก๊สเลย
ไอ้บดแก๊สเลยพี่น้องเอ้ย
ไปเก็บพี่ลูก
โอ้
เอามาลูกเอามา มามามา แล้วลูกแล้ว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  เออเออเออ
ใจละลาย มามาโอ้ขายม่วนดีนี่นะ
ยังเด้อยังเด้อยังเด้อ
ยังอยู่เด้อพี่น้องเด้อ
จ้า
โอ้ทางมีตู้ทาง
เออได้อยู่ได้อยู่เบิ่งเบิ่งขอข่าวก่อน
ได้แล้วบ่ ยังบ่ได้ผู้จัดไปเลยทั้งนั้น
เบิ่งลูกเบิ่งเบิ่งเบิ่งเรียนทางนี้เดี๋ยวเก็บให้ลูก
ใส่เข้ามาเข้ามา
เออ
ใส่เอากินแล้วกินอีกนี่กินแล้วกินอีกเอาไปกิน
เอาลูกยังบ่ได้บ่
ขอเสียงขอเสียงให้เด้อพี่น้องเด้อสองตาดูสองหูฟังสองขาก้าวพี่น้องเอ้ย
เอาลูก
มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ย่านบ่ได้ย่านบ่ทันว่าซั่นเว้ยมื้อนี้มื้อเดียว
เอาแต่ผู้เดียวก้อนเดียวลูกผู้หนึ่งก้อนหนึ่ง
ของบดอดกินได้พี่น้องเอ้ย
เอาแล้วบ่ผู้นี้ ค่อยเอาแล้วบ่
อ่า
มาก็มา นั่นสมอยแล้ววันนี้
เอ้ยก้อนเดียวก็พอแล้ว
เล่เข้ามาเล่เข้ามาพี่น้องเอ้ย
เอาตัว
มามาสองเทื่อก็มาโลดมามามาเอา
โอ้ย โดย
กินลูกกินมันอิ่มเอา กินมันอิ่มเลยไปนั่งอยู่ขมักขแมกบ้านนี้
เอา
อ้าวอ้าว
โดยโดยอ่ะ
บ่ต้องขอดอกคนแจกมานี่นะ
แจกฟรีแจกฟรี
แจกฟรีเด้อ
แจกฟรีพี่น้องเลย
นี่เด้
เอาไป
โดยโดยโดย
เอามาอีกแล้ว
แมนแมนแมนบ่แจกกันผู้เดียวพอเด้อ ไว้หมูกินน้ำเด้อ เอาลูกเอาแล้ว
หมดแล้วบ่น้องพาวเฮา ยังอยู่
ยังยังยัง เอาเอาแค่ก้อนเดียวลูกผู้หนึ่งเอาก้อนหนึ่งผู้หนึ่งก้อนหนึ่งลูกผู้หนึ่งเอาก้อนหนึ่ง ผู้หนึ่งเอาก้อนหนึ่งลูกไปให้หมูผู้มาหลังเด้อ
อ่าอ่าผู้ได้แล้วก็
บ่ได้แล้วมันจื้อหญ้าอยู่
ให้ผู้มาหลังอีก
เออ
ได้แล้วก็ได้เอา เอาไว้เอาไป
ใส่นมใส่นิ่มนี่บ่
บ่ บ่ได้ใส่นุ่มลูกกินหมดแล้ว
มาอีกก้อนหนึ่ง เข้าใจละลายเด้อร่ำให้รวย
มาหกก้อน
ร่ำให้รวย
คนเต่า
เอาแล้วเหรอวะ
เอออันจู้ทางผู้ชาย
คันเอาแล้วก็พอเด้อฮะ
จะเอาไปแจกจู้อันนะเพิ่นเฮ็ดกองข่าวอันนี้
เออเด้อยังอยู่แก๊สหนึ่ง
เอาไว้แกนหนึ่งเนาะ
ทางนั้นห้ามจกเด้อทางนั้นเด้อ
บ่จู้อันนั้นเด้
เออยังอยู่เด้อแก๊สหนึ่ง
ใจให้ร่ำให้รวย
เออเอาอยู่ดีมีแฮง อ้าว
เอาลูก เออ
มาน้ำแม่พอแล้วน้ำแม่
เออ เอาอีกบ้า
อยู่น้ำแม่หมายป่ะ
ป้าพี่น้อง เอา เอาเอา เอาเลยเอาเลย หมดแล้วบ่ ยังยังพี่น้องเอ้ยยังยัง
พี่น้องบ้านโคกป่าหวายเฮาบ่ตัวนี้บ่
บ่ไข่เด้อตอนนั้นเด้อเด้อบ่ไข่เด้อ
เออ เออ
หมดแล้วบ่
โอ้เรือเขาจี้เขาจี้เรือคนเดี๋ยวนี้นะ
เขาจี้เรือคน
มาเล่เข้ามาเด้อพี่น้องเอ้ยเล่เข้ามาเด้อ
เอา เอาพูดกิน
เอ๊ะบอกเก็บ
เออ
มาไว
ยัง อืมบอกไม่ตู้มันต้องเก็บ
เออ
ยังอยู่อ่ะยัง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 
เอาไปให้แน่จูแม่ครัว แม่ครัวแล้วเขาให้มาเอาแล้วเดี๋ยวนี้ ยังจะจะค้นนะฮะ โอ้ยสิบปลายคนอยู่เด้อ
แม่ครัวก็กินคือกันบ่
กินแม่ครัว
โอ้
แม่ครัวอยากเขาจี้แล้วเดี๋ยวนี้ มาหาบ่ใส่หน่อยแท้นะ ครัวเลยสองคน
เอาเจ้ามัดตือไปให้ก็ได้
ขอบใจเด้อ โอ้ย สองสี่ ใจเด้อ มาอีดีมีแห้งจะมาคู่กันนับนับอยู่กิน เด้น้ำหนักไปไป
โจมเอาก็ได้เนาะ
ไปไปบัดนี้
มันมีถุงยางใช่
กินแล้วว่าข้าวเดี๋ยวโจมาให้เด้อ
เอา
เออไว้ได้เลยนี่ทีมงานอ่ะนะเพิ่นมาแจกข้าวจี้ช่วยเพิ่นกินข้าว
ป้าให้เอาอีกว่ะ
มาก่อนเนาะ ไปบัดนี้
ยัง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 
มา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 
ยังยังทันทัน
ทางกะมาแต่
หมดแล้วกินแต่ผู้อยู่ หลานจักอยู่สิไร
ขอบใจเด้อ
เอา
บัดบ้าบัดบ้า
ยังอยู่ยังอยู่
ไปเฮ็ดนั่งคือกันอยู่
เอาเอากินแล้วว่านั่นน่ะเอาเอาเอา
ให้แม่ใหญ่ในก้อนหนึ่ง
ได้แล้วบ่
ว่าใหม่ด้วยว่าใหม่ด้วย
ร้านผลออก
บ่ได้แต่พูดละก้อนได้แต่พูดละก้อนตัวมันจะบ่คู่กัน
สิบสี่คน
เออ
อ่า
บ่ก้อนเดียวครับ
เลี้ยงผมมา
เออ คู่ทางหลังเลยมันจะเบิดอะเด้
จะได้ลาย
เออเอาลูกเอาเอาให้ เอา
ใจเด้
เอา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 
อ
จ้าบ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ย
เออเอาไป ขอบใจ อีมนำสามล้านคากะลีนี่เนาะตามเบิ่ง
หมดแล้วบ่
มาเด้อพี่น้องเด้อผู้ใดท่านได้ได้
เขาจี้เรือคนแม่ไปลูกเอา
เออ
ยังบ่เรือบ่สะเอา กิน
มาจีบ่โอ้ยเอา เอา
เอาขอบคุณน้ำเด้อขอบคุณพ่อน้ำเด้อ
พ่อน้ำพ่อดิ
<laughs> ฮะ ไปหาติ๊บข้าว
ไปให้จู้อะนะผู้ใหญ่เพิ่นนั่นผู้เพิ่นนั่นเด้
หับเข่า
ผู้ฮับเขา
เออ เออดีนะยังอยู่เอาแก๊สตัวนั้น
เข่าหับน้ำ
ยังแก๊สตัวนั้น
มัวแต่แจกน้องเผาเฮาได้อยู่บ่น้องเผาเฮาน่ะ
ยังอยู่ยังอยู่
มาช่วย
เบิ้ลละบ่ เบิ้ลละบ่หายแน่
มาช่วย
เออยังอยู่มาเลยมาเลย
กูแรกแพงเพจ
แจกขนม
แผดบ่เออ
น้องวิสาลงมาวัดแต่เมื่อเช้านี่เนาะ พอดีว่าคลิปนี้ก็เลยมาช่วยแจก
ยังอยู่ยังอยู่เด้อ
ยังอยู่อ่าอ่าอ่า
พี่พี่มาขอนะเพิ่น
พอแล้วลูกเบิดแล้วนี่นี่เบิดแล้ว
มามาหลานน้อยเฮาหลานน้อยเฮายังมาอีกอยู่
เฮ้อ แต่งผ้าขาวว่าเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ โอเคโอเคเดี๋ยวเอาให้
โอ้
อ่าแต่งให้เพิ่นแต่งผ้าขาวก่อนเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะอ่าบ่บ่บ่ลงลูกบ่ลง
ยังยังอยู่
บ่ลงภาษีให้เพิ่นนั้น เอออ่า อันนี้เฮาเสียไปให้เพิ่นทั้งนั้น เอาก่อนเดียวเนอะมาผู้เดียว <laughs> พอหยอกพี่น้องอ้าว เอ่อใช้ใช้ไหมอันน่ะใส่ผ้าขาวนะพี่เด้อมาพี่เด้อ
เฮ้ยมาพี่เด้อ พี่ มีถุงยางเด้อ
ใส่เออบ่มีถุงยางอะไรไหมใหญ่
ใส่ใส่นมได้บ่
เออเดี๋ยวเดี๋ยวใส่แล้วใส่เบิดแล้ว จักก้อน เออ
ให้หกเลย
บ่แม่น บ่มืออันมันตกไอ้ตู้ได้แล้วแล้ว
จัดเต็มเลยไปตู้
มันบ่มีถุงยาง
เลย
สิแต่งผ้าขาวหับอันโอ้อันนี้เด้เพิ่นสิแต่งผ้าขาววนให้
แล้วแต่ก้อนเดียวเด้อ
เอาบุญกันโดย
น้อยก็ได้อยู่นี่ล่ะ เดี๋ยวนะกันลูกเออ เอานะไป
เข้านี่ได้เอาได้แล้ว เอา ก้อนเดียวไป
อ่า
ว่าแล้วเราขึ้นเบิ่งเนาะ
อันนี้สองก้อน
แล้วแต่คนละก้อนเด้อคนละก้อนเด้อ สักหน่อยสิบ่ฮอด
หาพ่อไปจักกันน่ะนะ กล้าเข้ามา
อ่าแล้วแต่ก้อนเดียวเด้อ บ่มันมันสิบ่คู่กันไม่ใหญ่เอ้ยเออมาผู้เดียวเอาเอาผู้หนึงก็มาก้อนหนึงเนาะ
ขั้นบ่ไห้คนเฒ่าเอง
โอ้ทำไมตู้เฮาจันเอง
ผู้ใหญ่ให้กินเลยเลย ผู้ใหญ่กินบ่ได้ เด้อ ไปลูกไล่แล้วบ่ลูก เจ้าไล่แล้วลูกเจ้าไปเจ้าน่ะไล่แล้วให้ผู้อยู่ข้างหลัง เออ เอา สิเบิดเด้อเพราะว่าเสียไปทางนั้นนำ โดย
อ่าผู้ใหญ่คิดผู้ใหญ่คิด
เอาลูก อ่าเบิดเด้อเพิ่นเอาไปทางพุ่นเนาะเพราะว่าทางเพิ่นเฮ็ดอ่าเอียง เอา
บ่ต้องคอดอก
ลิงก็อยากที่น่าจะชักจะ
อ๋อลิงก็อยากบ่ลิงแม่นบ่ลิงก็อยากบ่นี่นะโอ้พี่น้องเพิ่นกินอยู่บ่ล่ะ
เอาเด้อ
กินเอาจัดให้เพิ่นแน่ๆ เอาให้แน่ๆเอาให้ลิงแน่เอาให้
เอา เอา
เอาให้เพิ่นดูเอาให้เพิ่น
ลิงก็อยากบัด ใส่นมอยู่ใส่นมอยู่บ่บ่บ่มีแล้วป้อนไปแล้วบ่มีเอากลับเอาไปทางใด
เอาไปพุ่นนะ
เอาพอแล้ว พอแล้วเพิ่นว่าเดี๋ยวพี่บอก เบิดแล้ว แม่น เด็กน้อยบ่มาบ่บ่ให้เด้อ ไปทางไหน อยู่หน้าโต๊ะนี่ ท่านได้เปิด
ข้าวจี้เด้อพี่น้องเด้อข้าวจี้เด้อสดๆร้อนๆ
<laughs> เอาเอาเปิดเอา เอาเด้อเด้อ
เอาบ่
เอาไปให้เพิ่นเนาะ
ยายให้รถแล้วไปยาย
บ่ห้าวมาให้เพิ่นผู้ใหญ่เพิ่นทางนี้ เออห้าวมาให้ผู้ใหญ่เพิ่น ทางนี้
ขันนี่บ่อันนั้นนะเฮ้ยใส่ขันนี่
เออ บ่มีขันเด้
บ่มีขัน
ยืมนึกว่าขันนะ
เรากระโตกกันเนอะเรากระโตกกันเด้อปะนะ
เออเออไปไปเอา โอ้มันเปียกโอ้ยอย่าเราเพิ่นเอามาถูก โอ้ขายดีขนาด <laughs> บ่เพิ่นไปเอากระตุกแล้ว
ป้าเผื่อเป็นจีนั่นเนาะ
ยังไม่ทั่วเลย
ยังบ่ทั่วอ้าอยู่หลาย
เดี๋ยวอยู่ทั่วไปเทื่อละก้อน
เอาใส่กระโตกแล้วก็ย่อยเพิ่นจ้าหมาจ้าหมาเลยนะ
แมนแมน
ข้าวจีจ้าข้าวจีจ้าโอ้ยขายหมด แม่นแม่ ไอ้เพิ่นจ้าหมาจ้าหมาเด้
สบายเนาะ
ระวังลมพัดเลย ลมคือมาแฮงแท้มื้อนี้วะ
พอแล้วจัก
เอาไป เออ เอาไปเอาไป
เอาในแม่ลูกนะเพิ่นนะ ขอบใจเด้อ ให้ตลาดบ่แม่ใหญ่บ่ให้กินบ่
เอาอย่าละผู้ใหญ่บ่อยากว่า
สองอันเด้อสองคนกับลูก
ๆย่างตามมาเลยนี่นะ เออเอายังว่าว่าสิกินหมูกับย่อเขาจีป้านี่เนาะว่ะ
เอาเอามาให้ผู้ใหญ่เพิ่นเด้ เอามายายทั้งเพิ่นนี่เลย
โอ้ มันบ่มานำติ
เรียบร้อยใส่นมเรียบร้อย <laughs> บ่ต้องเป็นห่วงพี่น้องเอ้ย
คู่กันอยู่บ่ คู่ผู้ใหญ่เพิ่น
เอาได้ละเอาน้ำพ่นขนาดลูก
อันพี่น้องป้องไปทั้งบ้านโคกป่าวายเฮาพี่น้องเอ้ยเรื่อง
เมียในบ้านเนี่ยเอาไปพังนั่นแน่เขาจุ่มน่ะเขาว่าอ้าวบ่แม่นเมียในบ้านก็บอกได้คือกันละมาว่ะ
มื้อนี้ ได้ข้าวจีเบิด
เอาไปจุบยัง
คู่คู่คู่คนว่าซั่นพี่น้องเอ้ยบ่ต้องผิดหวังว่าซั่นเนาะ
บ่ได้อยากไล่นะมาเอารถเฮาบ่ได้โจมไป อีน่าจังเฮาสิยายไปอยู่นี่
แล้วก็ทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งสาวแก้วบ้านเฮาพี่น้องแล้วก็เบ้าสุกแล้ว
เนาะ
เออเออฮอดอยู่ดอก
ก็ขอขอบคุณขอบใจหลายๆเด้อเนาะทางผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไว้วางใจ
เฮาเฮาเออเฮาอันยาแจกแล้วอันนี้มาแจกทางอันแม่ครัวทางผู้ใหญ่เพิ่น
ได้ทำ
เออ
แล้วก็ได้เฮ็ด
เออ
โรงทานมื้อนี้ว่าซั่นพี่น้องเอ้ยขอให้ทั้งผู้ใหญ่
ได้คู่คนได้คู่คน
พ่อลุง แล้วก็อ้ายฮักเนาะ อยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริ
ไปให้ทางพอเวียงก่อน
เบิดอะไรเฮาไว้ให้ผู้ใหญ่เพิ่นเออเออแล้วจะเอาไป
กาพี่น้องเอ้ยก็ขอให้เพิ่นจงอยู่ดีมีแฮงว่าซั่นเด้ ความเจ็บอย่าสู่ได้ความไข้อย่าสู่มี
เออเอามา อ่ ฮะ เฮา
ว่าแกโจมไปให้แม่ครัวเลยวันนี้นะ
ปิดละปิดละ
เอานึ่งมันแซ่บเบิดแล้ว ได้ให้เพิ่นเอา
ปิดอะไร ปิดแล้วปิดแล้ว ปิดแล้วเบิดอะตัวไว้ให้นั่นเพิ่นแม่ครัวเพิ่น
เอาร้านเอาร้านอ่ะ กินบ่กินข้าว
ครูแล้วบ่ทางนี้
เอาบ่ล่ะ
เอาบ่
โอเคเอามา
โดย
ใจขอบใจ
โดย เอาสิโจมไปทางแม่ครัวก่อนบัดนี้
ไปทางใดบัดนี้
เนาะ ทางแม่ครัวเพิ่นว่าแม่ครัวเฮ็ดกินอยู่วัดเนาะทางบ้านเพิ่นนี่มีมีอ่าครัวรับอ่าแขกเนาะ เพิ่นแม่นบ่ โอ้แต่เพิ่นก็เฮาก็ยังให้ทั่วให้ถึงหั้นนะเพราะว่าชาวบ้านเฮาก็แจกไปแล้วแล้วก็มาแจกทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นตอนนี้ก็สิเอาไปทางแม่ครัว
ไป
ก็คือสิคู่อยู่เนาะ
ของพ่ออยู่ดอกแม่ครัวมามา
เบิดแล้วเบิดแล้ว ฮะ ยังบอก
ไว้แจกไหมเออโอ้ก้อนเดียวทันอยู่ดอก
เออ ท่านดูเดี๋ยวเสียไปทางแม่ครัวหั่นนะ
แต่จังไดแม่ครัวได้กินข้าวจี่อยู่บ่
ว่าเป็นที่แม่น้ำเพิ่น
ข้าวจี่เด้อข้าวจี่เด้อ
เออยังหลายอยู่เฮ้ย
เอาออกดูสิตั้งนี่
รอไว้เพิ่นสิตั้ง ตั้งได้เออเพิ่นสิตั้งเอาตรง
เออ
แจกข้าวจี้เพิ่นแจกน้ำบ่หมแค้นบ่เนาะ
โอ้ยน้ำกับน้ำนี่ก็มีอยู่ละวะ
แค้นแล้วอ่ะ มายืนเรียงกันเลยบัดนี้เอ้ยพี่น้อง
<laughs>
เอามายืนเรียงแถวเนาะ
โดยอ่ะ โดย ไป
สองคนสิ
บ่เด้ผู้เดียวเด้เนาะกินหนึ่งสิพ่อสองบ่หมู่ได้สะ
ก้อนเดียวกับก้อน
โดยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยัดเข่ากล้องมูอ้าปากกับมึงกับมึงเนี่ย เอาให้แม่กันมาอยากเข้า มาเอามาเอา
โอ้ยบัตรบัตรลงเฟซหนนะคือคักแท้
โอ้ยสู้เข้าไกลๆเนี่ยมันไม่อยากเข้ากล้องนะ
คือหนึ่งแล้วจักนี่ <laughs>
แค่มันลงมือเสือเขาจะให้มันทอง
อ้วนทำติ ใช่ยังเหรอวันละบ่ มาเลย
เอากินก่อนเลยเนาะ
เออแซ่บก็แซ่บดิ
แซ่บมันแซ่บ
ไปเบิด
ตอนแม่พ่อมันแซ่บแห้งเดียว
เอา ซิมละบ่โอ้เลยเลย
แม่เป็นหยังแม่นะ
แม่เฒ่าสุวรรณ
โอ้
ขอบใจเด้อ รวยเด้อ
สาธุ
มีกว่าเก่าเด้อ
โดยอ่ะทางนั้นได้ซะ บ่ไม่ครัวทางนั้นได้ได้ดอบ่
ยังยัง ยังบ่รู้ไหนแล้วจักได้เบิดแล้ว
ได้ละบ่
แต่ว่ามื้อนี้ได้หมดผู้คนเลยเนาะ
ไล่ก็คือ แม่น แสดงว่าย่างได ข้าวจีเฮาย่างได
ยังแจกมันเบิดโลดหาลงมา
เออนั่นแหละจังว่าน่ะ
ไปเอาไป
ผู้
เอาไปทางใด
ผู้ใหญ่ได้ได้ได้สองก้อนบ่
เบิดข้าวเดียวได้ไปวัด
คนน้อยได้ก้อนหนึ่ง
หน้าวัด
แม่
เอามาอีกพี่น้องเอ้ย เออ เฮ้อ โอ้ยเอาข้าวนี่ก็ได้เอาข้าวนี่ก็ได้นี่ใช่ไหมครัวนี่
แม่น มื้อนี้ของบ่บดบ่กลับบ้าน
ซื้อข้าวจีซื้อข้าวจี
เบิ่ง
สิวาดงานวะ
โอ้ยเพื่อสิได้ก็บ่ได้แม่นง่ายหรอกนะ โดยโดยโดย
จัดให้เพิ่นอีกจัดให้เพิ่นอีกเพิ่นอุ้มลูกแล้วพ่อนอีกอะ
โอ้ ค่ะกะเรียน มัวเมาข้าวจีพี่น้องเลย
อะไร เอ้า
นั่นแหละจังหวะเดียวหาลาน
ไล่อยู่นี่ยังเฮือนเด้อ
เอาผู้ชายกับพ่อนะบัดนี้
เบิดละบ่
ให้แม่ใหญ่ให้แม่ใหญ่เอาอีกได้ละ
ใช่
เบิดแล้วบ่เออ
เออพ่อนะพ่อนะ
โดย
นี่นี่นี่
เอา
หลานน้อยนะหลานน้อยนะ
เออ
โอ้ม่วนอะไรพี่น้องเลย
ไล่เบิดละบ่
ลงมือเด้อ
แล้วบ่แล้วเขาก็เป็นอยู่แล้ววะ
เออ โดยโดยโดย
อ้าวผู้ชายกับม่วนเนาะ ได้หรอบ่ได้ลายได้เท่านี้
เอาว่าว่าสิไปให้บักเปียวก็มากินไหน
ทางทางได้เหรอบัด
เด็ดมาทางหน้าวัดนี่หน่อยนึง
หามไปหามมาว่าได้เนาะ โอ้เพิ่นปลูกอันนี้อยู่นี่เนาะ บ่ บ่ไปเฮาถ้ามันเสียเฮามันผิดลิขสิทธิ์เฮา เออเราได้ถามกินนี่เนาะ
ได้บ่ละบ่
ได้แล้วบ่ อ๋อ
มาจากไสล่ะเจ้าน่ะ จากบ้านส่ง ย่างมาบ่
<laughs>
ป้า
ขายหมักไหม้บ่
นึกว่าขี่รถเจ้าเอาหยังมานี่นะ โอ้แม่ยายเฮาเอาหมักไข่มาขอเขา
สายสายมาเด้อมาเด้อ
เอาบ่มีข้าวกินบ่ เอ้าเจ้าบ่ได้เฮ็ดนาบ่ บ่มีนา
สิเบิดเด้อ
มาซาบ่ทานมาซาบ่ทาน
ใจตนเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
เฮ้ยสารวัตรเพิ่นได้สารอะไรแล้วบ่
ไปได้หรือบ่ทางหน้า
ขอข้าวกิน
ไปบ่
แลกเปลี่ยนเข้าว่า
เฮ้อ เอาลูกเอา เอาสารวัตรเพิ่นนี่นะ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 
แต่ละมื้อแต่ละวันเฮ็ดหยังซะ
ข้าวจีเออได้อยู่อ่า
บ่เป็นไง
อ่า เอานั่นแหละเออ เอาขึ้นให้เพิ่นเบิดแล้วนี่ โดย เอาลูกอ่ะเบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้วตุเบิดแล้ว
ปากบ่ได้ เป็นหยังจะปากบ่ได้
ใส่แล้ว เบิดแล้วเบิดแล้วเบิดแล้ว
ไปน้ำกัน มาน้ำกันเนาะ
หมูแจกข้าวจี้เขาก็แจกเงินติ๊บเข่าจะเป็นยังไงนี่
เออ เอา
ยังยังอยากแจกยังก็
อยากแจกติ๊บเข่า
แจกที่เข้า
เบิดแล้วเอารถ เอาน้ำมันได้
ไปกินข้าวปะ ไปจงไว้อีกได้พาหนึ่ง
เออไป
ยังนี่นี่
บุก อ่ะโอเคพี่น้องเอ้ยเนาะมื้อนี้ก็มาทำโรงทาน อ่ามาทำบุญพี่น้องเอ้ยอิ่มมื้อนี้เนาะอิ่มบุญอิ่มบุญอิ่มกุศลพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าอ่ากระซ้ำสมบ้านเพิ่นนี่แหละเนาะบ้านก็บ่ได้ใหญ่พอปานใดมันก็คนก็บ่ได้หลายพอปานใดพี่น้องเอ้ยเนาะถือว่าทั่วถึงทางเฮามาแจกอ่าข้าวจีมื้อนี้ ถือว่าข้าวจีมีอยู่พันก้อนพี่น้องเอ้ยเนาะฮอดถึงทุกผู้ทุกคนได้กินเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เนาะก่อนอื่นก็เอาขอขอบคุญขอบคุณทางผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นที่ชุดช่วยเข้ามาเนาะให้พ่อแม่พี่น้องเฮาเบิดทุกผู้ทุกคนได้กินอิ่มน้ำสำราญเนาะ โดยอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็สิประมาณนี้เด้อเนาะขอกล่าวคำว่าสบายดี พี่น้องเอ้ย